สวัสดีครับร้าน EVBikeclub นะครับ วันนี้จะมารีวิวเจ้าตัวชุด สแกนนิ้ว สแกนบัตรนะครับ สั่งเปิดปิดรถแล้วก็เปิดปิดเบาะนะครับ หลายคนซื้อไปแล้วนะครับ แต่ยัง อยากจะทราบนะครับว่าติดตั้งง่ายยากขนาดไหน หลายๆ คนก็ยังไม่แน่ใจนะครับกลัวจะติดตั้งยากนะครับ ทีนี้เดี๋ยวมาดูนะครับว่าผมคนเดียวเนี่ยติดตั้งได้ไหมนะครับ คือปกติก็ต้องมีพื้นฐานในการรื้อรถนิดนึงนะครับ รถที่ใช้เนี่ย ตัวเป็นตัว Z2 นะครับ Gen 1 นะครับ ซึ่งคอนเซปต์รุ่นอื่นๆก็คล้ายๆกันนะครับ รุ่นที่เรามีตอนนี้นะมี Z2 C Lion Q1 แล้วก็ Dago พวก Super 8 อย่างเงี้ยมีปลั๊กตรงรุ่นเลยนะครับแค่ถอดแล้วก็เสียบนะครับ เดี๋ยวมาชมกันนะครับในตัว ชุดปลั๊กตรงรุ่นของเจ้าตัว Z2 Gen 1 นะครับ ชุดที่ได้ไปนะครับก็จะมี กล่องนะครับ control สแกนนิ้วนะครับ แล้วก็มีตัวเปิด ปิดเบาะไฟฟ้านะครับ ซึ่งก็ใช้แทนเปลี่ยนตัวเดิมได้เลยนะครับน็อตตรงนะครับก็ถอดตัวนี้ออกแล้วก็ใส่ตัวนี้แทนเข้าไปนะครับ อันนี้ผมยังไม่ติดตั้งนะครับ ถัดมานะครับ หลักๆเลยนะครับชุดสายไฟที่ให้ไปนะครับ นี่นะครับ หลักๆเลยนะครับ ก็ถอดชุดกันขโมยนะครับ เริ่มจากชุดกันขโมย นะครับ กันขโมยนะครับ ถอดออกนะครับ ถอดออก แล้วก็ เสียบด้านนี้นะครับ ที่เตรียมไว้ให้ นะครับ เข้าไปนะครับ ด้านกันขโมย แล้วอีกด้านนึงนะครับ มันคู่กันนะครับ ง่าย ๆนะครับ นะครับ ดูพินให้ตรงนะครับ ดูพินให้ตรง ไม่ตรงก็ใช้ อะไรเขี่ยให้ตรงนิดนึงนะครับ มันจะ น่าจะพินมันล้มนะครับ พินมันล้มก็เขี่ย แต่อย่าลืมนะครับ ลืมไปลืมแนะนำว่าปิดเบรกเกอร์ด้วยนะครับ ก่อนตั้งแต่แรกเริ่มเลยนะครับ ปิดเบรกเกอร์รถก่อนนะครับ ก่อนที่จะ ติดตั้ง พินมันล้มต้องเขี่ยให้มันตรงนะครับ ใช้ ปากกาหรืออะไรเขี่ยก็ได้นะครับ พอตรงแล้วก็เสียบเข้านะครับ แล้วก็อีกสายหนึ่งที่ให้ไปนะครับ นี่นะครับ จะมีที่กล่อง จะมีอยู่3ปลั๊กนะครับ อีกปลั๊กหนึ่งก็เสียบเข้าที่ ตัวปลดล็อกเบาะนะครับ แค่นี้นะครับ ด้านหลังก็เรียบร้อยละเก็บใช้ cable tie รัดนะครับ ให้เรียบร้อย ตรงนี้จะติดตั้งที่ ที่เฟรมรถก็ได้นะครับ แต่คร่าวๆผมประมาณนี้ไว้นะครับ แล้วก็ เปิดเดินร้อยสายนะครับ ผมจะไม่เอาเข้าด้านในนะครับ ร้อยสายมานะครับ จนมาถึงหน้าตัวรถนะครับ หน้าตัวรถนะสิ่งที่ต้องติดตั้งก็คือตัวสแกนนิ้ว สแกนนิ้วนะครับ ก็จะต้อง เนี่ยมันมีน็อตล็อกอยู่นะครับ ก็คือต้อง เจาะตรงนี้นะครับ เจาะเฟรมหรือส่วนไหนก็ได้นะครับ ที่เราต้องการที่จะวางตัวสแกนนิ้วเนี่ยนะครับ ผมแนะนำตัวนี้นะครับ ตัวเจาะหรือจะเป็น hole saw ก็ได้นะครับ ขนาด 22 มิลนะครับ เจาะปื๊ดลงไปให้มันได้ขนาด วงกลมตรงนี้นะครับ 22 มิลนะครับแล้วก็หมุนติดตั้งตรงนี้แล้วก็หมุนล็อกนะครับ เสร็จเรียบร้อยนะครับ เสร็จเรียบร้อย ก็ ของเราจะมีตัวต่อ ตัวสแกนนิ้วให้อยู่นะครับ ก็เสียบต่อ ให้ถูกด้านนะครับ ให้ถูกด้าน เสียบเข้าไปเลย กดนิดนึงครับ กดนิดนึง แค่นี้นะครับ ด้านสแกนนิ้ว จบละนะครับ แล้วก็จะมี ตัวสแกน บัตรนะครับ ไว้อ่านบัตรเนี่ยเราติดตั้งไว้ด้านล่างก็ได้นะครับ ไม่ต้องไปแปะไว้ด้านหน้า เพราะว่าเฟรมเนี้ยสัญญาณบัตรมันทะลุได้นะครับ เราก็จะทำเป็นปลั๊กตรงรุ่นไว้แล้วนะครับ ก็แค่มาเสียบ นะครับ มันบังคับอยู่แล้วนะครับ ไม่มี ว่าจะเสียบผิดนะครับ ปึ้งเรียบร้อยนะครับ สุดท้ายนะครับ ไฟ ปลดล็อกตัวเบาะนะครับ จะใช้เป็นไฟ 12 โวลต์เราก็ถอดเนี่ยจากชุด 12 โวลต์ของตัวรถนะครับ ถอดออกนะครับ ปลั๊กเนี่ยมันบังคับอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้เป็นตัวเมียเราก็เอาตัวผู้ไปเสียบนะครับ แล้วอีกด้านหนึ่งนะครับ ก็ เอาตัวผู้กับตัวเมียไปเสียบนะครับ มันบังคับอยู่แล้วนะครับ นี่นะครับ แล้วก็ ชุดที่ไป ปลดเบาะนะครับ นี่ก็อีกตัวหนึ่งนะครับ แค่นี้จบแล้วนะครับ งานเก็บสายงานความเรียบร้อยก็ ใช้ cable tie นะครับ ในการรัดก็แล้วแต่นะครับ ก็เป็นอะไรละความเรื่องพิถีพิถันของแต่ละท่านละ แต่ถ้ามาที่ร้านเราติดตั้งให้ฟรีนะครับ เพราะว่าจะเห็นได้ว่าไม่มีอะไรยุ่งยากเลยนะครับ เดี๋ยวมาลองกันนะครับ ทีนี้มาลองกัน ว่าทำงานได้ไหมนะครับ อย่างแรกเลย on breaker ที่เราปิดไว้อยู่นะครับ อย่าลืมนะครับ ย้ำปิดเบรกเกอร์ก่อนนะครับ on ทีนี้ on นะครับ มาดูนะครับ อันนี้ กุญแจไม่ได้ใช้แล้วนะครับ กุญแจ สแกน สแกนเปิดนะครับ กดอีกที่ รถก็จะดับ นะครับ นี่คือใช้นิ้วในการสั่งเปิดปิดรถ เปิดเบาะล่ะ เปิดเบาะก็ ง่ายนิดเดียวนะครับ ก็คือกดค้างไว้นิดนึงนะครับ กดให้ยาวๆนิดนึง นะครับ ตัวเบาะก็จะทำการปลดล็อกดูอีกทีนึงนะครับ ปิดก่อนแล้วก็ สแกน นะครับ นี่คือการเปิดเบาะนะครับ ถัดมานะครับ ถัดมา ทีนี้ อยากใช้เป็นตัวบัตรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมปิดรถก่อน สแกนปิดนะครับ บัตรที่ให้ไปในชุดจะมีอยู่2ใบนะครับ แตะครั้งแรกเลยเนี่ยนะครับ แตะครั้งแรกเลยนะครับ ตัวนั้นจะเป็นบัตรหลักนะครับ มันจะดังนะครับ นะครับ นี่แค่นี้เองนะครับ เอาบัตรไปแตะเพื่อให้มันอ่านครั้งแรกนะครับ สั่งเปิดปิดได้เหมือนกันนะครับ แตะอีกทีก็ปิด นะครับ ทีนี้อยากเปิดเบาะยังไง แตะนานนิดนึงนะครับ แตะค้างไว้ก็เปิดเบาะละนะครับ ลองดูฝั่งโน้นก็ได้ครับว่าเปิดเบาะได้ไหมนะครับ นะครับ แตะค้างไว้ประมาณ3วินะครับ เบาะก็จะเปิดนะครับ นี่คือการทำงานนะครับ แล้วก็การติดตั้งของระบบสแกนนิ้ว มือสั่งเปิดปิดรถ แล้วก็สแกนบัตรนะครับ ใช้บัตรเนี่ยมีให้2ใบ NFC เนี่ยนะครับ2ใบในการเปิดปิดรถได้ แล้วก็สั่งเปิดเบาะได้ เพราะฉะนั้นลืมกุญแจไปได้เลยนะครับ ลืมกุญแจไปได้เลย แล้วก็มีหลายคนถามว่ากรณีใช้บัตร เปิดรถแล้ว แล้วก็สแกนนิ้วเปิดรถแล้วเนี่ย เวลาไปเปิดกุญแจแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นไหม ก็ไม่มีอะไรนะครับ ไฟมันแหล่งจ่ายเดียวกันนะครับแต่แค่ว่าเราสแกนนิ้วเปิดรถนะครับ ก็ต้องดับด้วย ตัวเครื่องชุดสแกนนิ้วนะครับ จะมาดับด้วยกุญแจไม่ได้เห็นไหมครับ ไม่มีผลนะครับ ก็ต้องมาดับด้วย ชุดสแกนนิ้วนี่นะครับ ตัวนี้ทำงานทั้งหมดเลยพร้อมติดตั้งนะครับ ราคาที่เราจำหน่ายอยู่โปรโมชั่นอยู่นะครับ ตอนนี้ก็คือ 2,500 บาทนะครับ ถ้ามาที่ร้านนะครับ ติดตั้งฟรีเลยนะครับ ตอนนี้มีหลายร้านนะครับ ที่จะนำตัวสินค้าตัวนี้ไปติดตั้ง เดี๋ยวเราจะกระจายให้ทั่วประเทศเลยนะครับ แล้วก็ สอนวิธีใช้งาน ลืมไปอีกนิดนึงนะครับ จริงๆแล้วเนี่ย นิ้วเนี่ยสามารถ register ได้นะครับ ในการเป็น ผู้ควบคุมนะครับ แล้วก็ user ทั่วไปได้เป็น100นิ้วเลยไม่ต้องห่วงนะครับ เผื่อท่านมีหลายคนในบ้านก็สามารถที่จะ add นิ้วเพิ่มได้ แต่ตอนนี้ที่ test เนี่ยมันยังไม่มีการ add ลายนิ้วมือผู้ควบคุมนะครับ เพราะฉะนั้นทุกคนก็สั่งเปิดปิดได้นะครับ แต่วิธีการ เพิ่มลายนิ้วมือนะครับ ก็ไม่ยุ่งยากนะครับ สามารถเพิ่มสามารถลบได้ เรามี manual ในการเพิ่มการลบลายนิ้วมือให้นะครับ ไว้ถ้าใครสั่งซื้อชุดนี้ไปนะครับ ติดตั้งแล้ว ติดขัดตรงไหนปรึกษาร้านเราได้นะครับ มีเทคนิคมี ผู้ดูแลด้านนี้โดยเฉพาะนะครับ ที่ให้คอย คำปรึกษาอยู่นะครับ จะเห็นได้ว่าติดตั้งง่ายมากนะครับ จริงๆแล้วเนี่ยทำถ้าไม่รวมรื้อรถนะครับ ผมว่าไม่ถึงครึ่งชั่วโมงนะครับ ติดตั้งเรียบร้อยละขอให้เครื่องมือ พร้อมนะครับ ขอให้เครื่องมือพร้อมคือหลักๆมีตัวนี้นะครับ แล้วก็มีสว่านนะครับสว่านไฟฟ้านะครับ 22 มิลนะครับโมซอท้ายนะก็พร้อมทำงานแล้วนะครับ ไว้ ถ้าใครสนใจนะครับ ติดตามทักมาในเพจร้านหรือสามารถโทรเข้ามาที่ร้าน 0869782589 หรือ ไลน์มาที่แอดนะครับ ไลน์ ID @EVBikeclub นะครับ ทักเข้ามานะครับ มีแอดมินคอยตอบ คอยให้คำปรึกษานะครับ ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ